เฮ้ยคนอุ้ย โอ้ยมันน่ารักเกินไปห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบได้ยูนิคอร์นก็เลยดีดไปนิดนึง อุ้ยแตก แตกเลย อย่ามาล้อเล่นกับน้องเดี๋ยวจะโดนนะคะ ได้อยู่ แปลว่าไม่ได้ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่มิตรรักนักสุ่มครับผมวันนี้นะคะก็มาในธีมที่สดใสมากๆ เพราะว่ากล่องของเราที่เราจะมาเปิดกันในวันนี้มันคือกล่องสุ่มยูนิคอร์นค่ะ ยูนิคอร์นที่ว่านี้ก็คือมันก็จะต้องมีความสีสันสดใสถูกไหมเราก็เลยแบบเออได้เลิกใช้สตูที่นี่สักทีนะคะ ช่างเข้ากับกล่องวันนี้ของเรามากๆ แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เราจะได้เปิดกล่องนี้กัน กล่องนี้นะคะมีมูลค่า สามพันห้าร้อย บาท คิดว่าน่าจะถูกใจคนที่ชอบอะไรที่แบบว่าสีหวานๆหรือว่าน้องๆหนูๆก็น่าจะชอบนะคะ เปิดดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ สังเกตได้ว่ากล่องตุงมาก แถมมีการเขียนว่าห้ามกรีดกล่องลึกเกินไปนะคะ ไม่งั้นอาจจะโดนของข้างในได้นะคะ อ่ะพร้อม โอ้โห มันมันเปิดเองอะกล่องมันเปิดตัวเองทุกคนพึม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 โอ้โห เปิดกล่องสุ่มยูนิคอร์นจะเป็นอะไรอย่างอื่นได้ถ้าเราไม่ได้ยูนิคอร์นครับผมโอ้ยเราได้น้องยูนิคอร์นตัวใหญ่มากๆเลยอะเราคิดว่ามันน่าจะกลายเป็นเพื่อนใหม่ของเพตากับพอตเตอร์อย่าให้รู้นะ เพราะว่าถ้ารู้ก็คือมาแน่ๆ น้องตัวใหญ่มาก คือกอดได้แบบอย่างนี้เลยอะหนุบหนับโอเค น้องมาช่วยพี่เปิดนะคะ อยากจะตั้งชื่อน้องว่าอะไรคอมเมนต์มาบอกได้นะคะคอมเมนต์ประกวดตั้งชื่อให้น้องยูนิคอร์นตัวนี้ ต่อไปค่ะ มีบรรดานะคะ นี่คือดินสอใช่ไหมมันคือดินสอนะคะทุกคนยังไม่ได้เหลานะคะ ซึ่งน่ารักมากๆเลยเป็นน้องยูนิคอร์นสามสีด้วยกันนะคะ น่ารักตรงที่ texture ตรงเนี้ยก็เป็นแบบกากเพชรด้วยเหมือนกันนะดูดิ อ่ะวางน้องไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปค่ะ กระเป๋า กระเป๋าน้อย ก็ไม่น้อยหรอก ก็โอเคอยู่นะเธอ เป็นคนที่แพ้อะไรแบบนี้มากเลยรู้ป่ะขน fur เป็นคนที่เวลาเราไปเดินพวกร้านจุกจิก ถ้ามีผ้าห่มหรือว่ามีอะไรที่เป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนเราไหมแต่เราเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งคือเราจะต้องเอื้อมมือไปเว้ยคือเราจะต้องแบบ อยากรู้ว่ามันจะนุ่มแบบที่ในหัวเราคิดไหมอะเดี๋ยวปะเอ้ยน้องมีหู น้องมีหูด้วย อ่าอ่ะไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะคะ ข้างในก็เป็นสีชมพูแบบปกตินะคะ น่ารักมาก
ยูนิคอร์นนี่เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
น่าจะตัวผู้มั้งไม่รู้อะม้าเนี่ยนะที่มันเป็น pony ทั้งหลายเนี่ยมันจะมีหลายประเภทมาก มันจะมีเพกาซัสนี่ก็จะอยู่ในเรื่องแบบเฮอร์คิวลิสอะที่แบบมีปีกแต่ไม่มีนี่เนาะไม่มีแบบเขาใช่ป่ะยูนิคอร์นคืออันที่มีเขาคือมันมันมีม้าในเทพนิยายอะหลากหลายประเภทมากๆ แล้วแต่ละตัวก็จะมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันไป หรือยูนิคอร์นมันอาจจะมีทั้งชายทั้งหญิงหรือเปล่าใครเป็นกูรูเรื่องของม้าในเทพนิยายนิยายกรีกต่างๆ ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ หรือใครแบบเป็นคนที่ชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้วบอกให้ความรู้เราได้นะเราอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เอ้ยแป๊บนึงนะไม่รู้จะหยิบอะไรก่อนดีอะน่ารักมากเลยอะเนี่ย
วิกวิกผมยูนิคอร์น
มีผมยูนิคอร์นเหรอพอจะเป็นยูนิคอร์นกับเขาบ้างได้ไหมคะไม่ได้เอานี้ก่อนดีกว่านี่น่ารักมาก เสียงเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่มันน่ารักมากเลยทุกคนคือรองเท้า มันน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนเอ้ยมันมีซิป ทุกคนมันมีซิปว่ะ เฮ้ยนี่นี่ เฮ้ยพามผมพามใส่ไปผับได้ปะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ปกติเราก็ไม่ได้ชอบอะไรที่มันแบ๊วมากขนาดนี้นะ แต่ว่าต้องยอมจริงๆว่ะน่ารักว่ะ ปิดก่อนเดี๋ยวทานหมด ต่อกันเลยค่ะ คือเราอ่ะเป็นคนบ้าชุดนอนมากทุกคน แล้วเรารู้เลยว่านี่คือชุดนอนแน่นอน มีหลายชิ้นว่ะสามชิ้นนะคะ ชิ้นแรกก็คือชุดนอนลายยูนิคอร์นน่ารักมากเลย มาคู่กับกางเกง เป็นกางเกงขาสั้นด้วยเว้ย ซึ่งดีมากๆกับบ้านเราเพราะว่าเมืองร้อนนะคะ แล้วก็มีผ้าปิดตาด้วยทุกคน แน่นมากเลยทุกคน ทุกคนมันตึงมากเลยว่ะ โอ๊ยมันแอบตึงไปหน่อยนะคะ หรือมันคือไซส์เด็กวะแต่เสื้อผ้าก็ไม่ไซส์เด็กนะ เสื้อก็ตัวใหญ่อยู่เด้ก็ไซส์เราใส่ได้อยู่นะ อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าไหนๆวันนี้เนี่ยเราก็เปิดกล่องนะคะ เป็นกล่องสุ่มแบบธีมยูนิคอร์นกันแล้วนะคะ ไม่ได้แค่นี้ค่ะ เพราะว่าทาง Dutch Mill นะคะเขาได้เตรียมกล่องโบนัสมาให้เรา อันนี้คือกล่องที่ทาง Dutch Mill นะคะ เตรียมมาให้เรานั่นเองนะคะ เปิดแล้วนะคะหนึ่งสองสามพามพามพามน่ารักมากๆเลย ในนี้นะคะเราก็ได้เป็น Dutch Mill โฟร์ in วัน Unicorn นะคะ แบบกล่องแล้วก็รวมถึงมีเป็นแบบขวดแบบนี้ด้วยนะคะ สีสันน่ารักสดใสมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะบอกเลยว่าน้องเขาเนี่ยเป็น limited นะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะ ใครอยากลองอยากดื่มอยากจะมีเก็บไว้นะคะ ต้องรีบไปเหมาเลยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้นเลยค่ะ รสชาติของเขานะคะ ก็มีรสชาติที่อร่อยแล้วก็สดชื่นนะคะ แถมยังมี สี่ คุณประโยชน์นะคะ เห็น packaging ของเขาเป็นยูนิคอร์นแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าทำให้เราเนี่ยนึกถึง เอ็ม วี ของ Blackpink นั่นคือเพลง Ice Cream นั่นเอง ซึ่งก็ไม่ได้ตั้งใจเลย ไม่ได้ตั้งใจแต่งตัวเป็นสีสีเลย ไม่ได้ตั้งใจจะแบบแต่งหน้าเป็นเจนนี่ Blackpink ในนั้นเลยนะ อยากจะบอกว่าที่มาที่ไปของการเกิดรสชาตินี้ครั้งแรกในโลกนะคะ มันเกิดขึ้นมาจากการที่ช่วงปีที่แล้วนะคะ ตอนช่วง April Fool Day เนี่ย ทาง Dutch Mill นะคะเขาได้ทำการเปิดโหวตว่า เฮ้ย ผู้คนอยากจะลองกินรสชาติอะไรใหม่ๆจาก Dutch Mill บ้าง ผลโหวตออกมาคือยูนิคอร์นค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็เลยทำยูนิคอร์นออกมาให้เราได้กินจริงๆซะเลยค่ะ มาค่ะเรามาดูกล่องที่ทาง Dutch Mill เขาเตรียมให้เราดีกว่านะคะ ว่าเขามีอะไรเป็นยูนิคอร์นมีจะมีอะไรซ้ำกับกล่องนี้ไหมคิดว่ามีไหมไม่มีเหรอ ลองดู อย่างแรกเลยตะกี้เราได้ดินสอจากกล่องของเราไปแล้วนะคะ แต่อันนี้คือปากกาค่ะทุกคนน่ารักมาก ก็คือน้องสามารถไปรวมอยู่กับสามแท่งนี้ได้เลยเว้ย แต่ประเด็นคือการที่จะใช้ปากกาและดินสอพวกนี้ก็คือต้องมีกล่องดินสอที่มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ด้วยนะคะ กล่องดินสอเล็กเนี่ยไม่สามารถยัดน้องลงไปได้นะคะ ต่อไปค่ะ ได้กระเป๋า น่ารักมากเลย ขออนุญาตแกะนะคะโอ้ยมันเข้ากับเราในวันนี้มากเลยทุกคน น่ารักมาก ต่อไปค่ะ ได้สติกเกอร์ เป็นแบบสายรุ้งวิงวับนะคะ นี่วิงวิงวับวับนะคะ น่ารักมาก ได้สกอตเทปนะคะ นี่เขาเรียกว่าเป็น masking tape แต่อันนี้อันนี้ไม่ได้ยูนิคอร์นเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นแบบลายอาหารว่ะ มีอารมณ์แบบความไข่ดาว แล้วก็สายรุ้งอะไรต่างๆ แล้วก็มีเบคอนด้วย <laughs> มีปากกาอีกหนึ่งแท่งนี่ เป็นน้องยูนิคอร์นนะคะ อยู่ด้วยกันได้ หมดแล้ว กลับมาที่กล่องยูนิคอร์นของเรากันต่อนะคะ เราเอาอะไรก่อนดีอะมันเหลืออีกกี่ชิ้น โอ้จับดูมันก็คือยังเหลือเยอะอยู่นะเนี่ย เอาอันไหนก่อนดี อันนี้ละกันเพราะว่าอยู่ใกล้มือสุด
เบิกตัวลูกสาวค่ะ
อุ้ย
ยูนิคอร์น
แพ้ ทำไมคะลูกสาวลูกสาวจะเอาอะไร อุ้ย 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 นี่นี่เพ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 ดูนี้ อ่ะชิ้นต่อไปของเรานะคะเอ้ยอันนี้น่ารัก เป็นเหมือนซองใส่มือถืออ่ะ อุ้ยน่ารักมากเลย ดูเขาเลยทำไมสีน้องถึงได้แบบโดดโดดเด่นโดดเด้งขึ้นมาขนาดนี้คะ แต่น้องหน้าเหมือนมูมินอะเหมือนมูมินปะทุกคน ความแบบตรงเนี้ย อ่ะ เพเพสะพายยูนิคอร์นนะคะ โอ้สวย ต่อค่ะทุกคน วันนี้มีความสุขมากเลยรู้ป่ะ มันแบบทุกอย่างมันแบบมุ้งมิ้งมากๆสุดๆ อันนี้คือ โอ้ น้องเป็นหมวกยูนิคอร์นแบบยิ้มยิ้มยิ้ม ให้แม่ใส่ก่อน เฮ้ย น่ารักมาก ตึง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 ต่อค่ะอุ้ย สวยจังเลยหมวกหมวกเป็นลายยูนิคอร์นน่ารักมันดูแบบเนื้อผ้าก็ดีแล้วก็การปักก็สวยด้วยอ่ะอุ้ยน่ารักมากเหมาะกับเราในวันนี้ ต่อไปค่ะพามพามอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยอุ้ย ไฟอ่ะ มีถ่านไหมอ่ะเฮ้ยเอาถ่านมาลองถ่านมาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่ถ่านแล้วก็มาลองของกันนะคะว่าเป็นยังไง อุ้ยแตก แตกเลยแตกเลยอะทุกคนขอโทษอะมือแรงไปหน่อยอะเดี๋ยวเอา masking tape ที่ดัชมิลเขาส่งมาให้อะพันๆเอา เฮ้ยทุกคนมันใช้ไม่ได้ว่ะใส่ถูกทางแล้วนะเอ้ยมันมาแล้วเว้ยแต่ว่ามันที่นี่มันสว่างปิดไฟค่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นแล้วนิดนึงฟ้าฟ้าเขียวเขียวม่วงๆอ่ะถ่านมันอาจจะอ่อนไปหน่อยถือว่าโอเคใช้ได้ตอนแรกนึกว่าพังต่อไปค่ะ โอ้โห ได้ตุ๊กตามาอีกหนึ่งตัว น้องคือเป็นยูนิคอร์นที่มีน้ำหนักแล้วน้องมีซิปด้านหลังด้วยว่ะน้องกินเยอะแน่เลยตัวเนี้ยอุ้ยคืออะไรผ้าห่มหรออุ้ยน้องเป็นผ้าห่มด้วยทุกคนเออลายยูนิคอร์นเว้ยน่ารักมากเลยอ่ะโอ้ยมันดีอ่ะมันดีตรงไหนรู้ป่ะเวลาที่เราแบบสมมติเดินทางใช่ป่ะเราก็มีผ้าห่มส่วนตัวแล้วเราก็มีหมอนน้องก็เป็นหมอนให้เราได้อ่ะต่อไปค่ะสมุดเขียนว่า unicorn have a sweet dream นะคะดูซิว่าข้างในเป็นยังไงเอ้ยข้างในน่ารักเป็นลายยูนิคอร์นอุ้ยมีหลายสีด้วยนะเว้ยไม่ธรรมดานะคือเวลาเราอะเห็นสมุดอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็จะไม่ค่อยกล้าเขียนไปเพราะเราจะรู้สึกว่าแบบพอเขียนแล้วมันเหมือนแบบเสียดายของอะไรเงี้ยเหลืออีกเยอะเลยอะมันเหลืออีกหลายอย่างมากเลยอะอันนี้เป็นที่ลบคำผิดนะคะ liquid นั่นเองลบปากกาเป็นลายยูนิคอร์นพาสเทลหวานๆต่อไปค่ะ tie the knot ก็คือไม่มีอะไรมากเป็นแค่เชือกเป็นโบเฉยๆเฮ้ยไม่ใช่ว่ะเป็นยางยืดยางรัดผม ลายยูนิคอร์น นี่ ได้ปะ
ได้อยู่
แปลว่าไม่ได้ อุ๊ยสวยอยู่นะแปลว่าไม่สวยต่อไปค่ะ ที่แบบแปะหลังโทรศัพท์ ปกติแล้วมันมักจะเป็นเหมือนพลาสติกแข็งๆไปเลย แล้วก็แบบเคลือบใช่ไหมแข็งๆ แต่อันนี้มันเป็นแบบนิ่มๆ ไม่เคยเห็นแบบเนื้อ texture แบบนี้มาก่อนสำหรับตัวที่มันเป็น Griptok แบบนี้นะคะ ดีดีดีต่อไปค่ะ คนเราเนี่ยมันจะต้องมีกระเป๋าอีกกี่ใบวะ สุดปังว่ะ ฉันเปิดร้าน gift shop ได้แล้วนะ สิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้คือ โอ้ยมันน่ารักเกินไปเปล่าวะ มันคือ belt bag เว้ยทุกคน น่ารักมากเลยอ่ะ อืมหุยดีมากเลยอะต่อไปค่ะ สิ่งนี้มันคือหุยทุกคนทุกคนรู้ไหมมันคืออะไร ถ้าเกิดแบบปิดปิดคำอธิบายของมัน รู้ป่าวว่ามันคืออะไรฟุก
ยูนิคอร์น
จูเนียร์คืออะไร ตูนว่าคืออะไร เดี๋ยวเราจะเฉลยให้ทุกคนดูว่ามันคืออะไร
อ๋อกรรไกร
มันคือกรรไกรเว้ยทุกคน ตอนแรกอะดูเห็นมันนอนอยู่ตรงกล่องอะก็คิดว่าเป็นปากกาเหมือนกันเว้ย แต่ว่าไม่ใช่จ้านางคือกรรไกร มันแบ๊วอะ มันแบ๊วมากว่าน้องไม่ได้ แม้ว่าน้องจะแบบดูหน้าตาบ้องแบวแต่ว่า ก็คือคม อย่ามาล้อเล่นกับน้อง เดี๋ยวจะโดนนะคะ ต่อไปค่ะ นี่คือเริ่มหยิบอันเล็กๆ ที่แบบกองกองไว้นะคะ เป็นน้องยูนิคอร์นอันนี้เดาว่าคือปากกา จริงด้วยน้องคือปากกา เดาว่าต้องเปิดไฟได้ อ่ะ แต่ทำไมตรงนี้มันต้องมีวิงวับแล้วไม่มีไฟข้างล่างอ๋อนึกว่าจะมีไฟตรงนี้ ไม่มีว่ะ มีไฟแค่ตรงนี้ น้องก็มีความแบบมีลูกเล่นแบบน้ำๆตรงนี้นะคะ เราจะพยายามเอาของเล็กๆกระจุกกระจิกก่อน อันนี้เป็นต่างหูยูนิคอร์น ต่างหูยูนิคอร์น คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ไปต่อค่ะ เหลืออีกสองอย่าง กระเป๋ายูนิคอร์นแล้วก็มีความ metallic นะคะ แบบวิงวับวิงวับนิดนึง เป็นแบบสีเงินนะคะเมื่อเราแกะออกมา อันนี้ก็คือน่าจะเอาไว้ใส่พวกเครื่องสำอาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้ยูนิคอร์นก็เลยดีดไปนิดนึง คือตอนแรกคิดว่าเฮ้ยกล่องดินสอหรือเปล่า แท่งแรกก็ไม่ได้แล้ว ฉันว่าใส่ไม่ได้ ฉันว่า ฉันว่าแน่น ใส่ดินสอไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเอาไว้ใส่เครื่องสำอาง น่าจะมีเครื่องสำอางยูนิคอร์นสักนิดนึงเนาะ อ่ะ หมดแล้ว เหลือชิ้นสุดท้าย อันนี้คิดว่าเดาไม่ยาก มันน่าจะเป็นชุดยูนิคอร์นทั้งตัวไปเลยจ้า เดี๋ยวก่อน แต่น้องหน้าตาแปลก น้องเป็นยูนิคอร์นหรือน้องเป็นมังกร หรือน้องเป็นเป็ด หรือน้องเป็นช้าง แป๊บนึงนะ น้องคือตัวอะไรวะสาบานว่านี่คือยูนิคอร์น ตลกอ่ะ อันนี้คือปักเป็ดเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ สาบานว่านี่คือยูนิคอร์น โอ๊ย เดี๋ยวลองใส่ดูดิ นี่น่ารักมากเลยเว้ยแก ไซส์โอเคนะ แต่อย่างเดียวที่ไม่โอเคอ่ะคืออะไรรู้ปะ งงไปหมดแล้วแม่อย่างวะ ตลกว่ะ โอเค นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ของกล่องยูนิคอร์นราคา สามพันห้าร้อย บาท ทุกคนว่าคุ้มหรือไม่คุ้มสำหรับเราเราว่ามันคุ้มมากและมันน่ารักมากนะคะเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าของจริง ๆ ข้างในราคามันเท่าไหร่กันบ้างนะคะ แต่ว่าเออมันดีต่อใจอะอยากจะบอกแค่นี้แหละว่าวันนี้มันดีต่อใจจริงๆนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าอยากจะถึง สาม ล้าน sub เร็วๆนะคะ แล้วก็คราวหน้าอยากจะดูกล่องอะไรหรืออยากจะดูคลิปแบบไหนนะคะ ก็สามารถบอกกันได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันได้ข้างล่างเลย วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย